สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะเพื่อนๆคะ
วันนี้เราก็มาที่ฝายนอนหมู่บ้านใหม่ปางเติมไงคะ
ค่ะ เรามาดูพิธีกรรมการเลี้ยงผีฝายของหมู่บ้านแห่งนี้กันนะคะ
ค่ะ ความลี้ลับทางธรรมชาติ และพลังชุมชนจะเกี่ยวข้องอะไรกับการเลี้ยงผีฝาย เราลองมาดูพิธีกรรมกันเลยค่ะ
ซึ่งก็มีวิทยากรคุณลุงศรีพันธ์มาให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงผีฝายด้วยค่ะ
กราบไหว้ได้ที่เชียงใหม่
การเลี้ยงผีฝายนี่คือเป็นประเพณีมาถือว่าตั้งแต่เนิ่นนานแล้วเมื่อสมัยเป็นฝายไม้ไม่ใช่ฝายคอนกรีตเป็นฝายไม้แล้วก็มีชาวบ้านรุ่นพ่ออุ้ยแม่อุ้ยเนาะมาทำฝายขึ้นมาแล้วก็ ไปเอาน้ำไปใช้บ้านใหม่ปางเติมไปใช้ให้เลี้ยงหล่อเลี้ยงชาวบ้านลูกหลานเป็นฝายไม้ไผ่ ปากันเป็นมัดผีฝายเพื่อนฮ้องว่าทำผีฝายเป็นเมืองว่าผีฝายได้เป็นวันเป็นเดือนกว่าจะเสร็จ เลยก็ตั้งเจ้าที่เจ้าดินไว้ปกปักรักษาฝายบ่ให้ลุได้เสียเพื่อจะเอาน้ำนี้ไปใช้ในหมู่บ้าน การเลี้ยงผีฝายนี่คือเป็นประเพณีก็แปลว่าเป็นเจ้าที่ดูแลฝาย ปีนาจะเลี้ยงครั้งหนึ่ง เดือน 9
สมมุติว่าถ้าแบบมันมีการเลี้ยงฝายนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
มัน ก็มันลุงว่าคิดว่ามันจะเกิดกับคนดูแล เพราะเราถือมาแล้วเราบนบานศาลกล่าวเจ้าที่เจ้าทางไปแล้วเราบ่เลี้ยง มันก็อยู่อย่างลุงแล้วลุงก็จะบ่ม่วนใจละ
โหนน่ะ ประเพณีโต้ย
เลี้ยงอย่างเฮาเนี่ยก็เฮาก็ไปเลี้ยง กับบ้านเฮา เฮาไปเยียะนะ เฮาก็ เลี้ยงกั๋นเป๋นหมู่กั๋น
เลี้ยงผีฝายนี่ก็ คือว่า หื้อนี่ก็เพราะว่ามัน เฮานี่เจ็บได้น้อยอย่าง